สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่12ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยพิเศษทุกงวดนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่12ตุลาคมครับเลข5ตัวออก63805 63805เลข3ตัวบนออก805 805เลข2ตัวบนออก05 05เลข2ตัวล่างออก77 77 77ครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่12ตุลาคมครับเลข5ตัวออก63805 63805เลข3ตัวบนออก805 805เลข2ตัวบนออก05 05เลข2ตัวล่างออก77 77 77ครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่12ตุลาคมครับเลข5ตัวออก63805 63805เลข3ตัวบนออก805 805เลข2ตัวบนออก05 05เลข2ตัวล่างออก77 77 77ครับทุก